สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาพุ่นเด้ <laughs> มื้อนี้ยายแนนสิมาเฮ็ดปอเปี๊ยะค่ะ สั่งแม่ครัวมาจากอ่าบนเขาดอยอินทนนท์จ้ะแม่ครัวมาจากเชียงใหม่ค่ะ <laughs> สั่งมาเฮ็ดปอเปี๊ยะเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พี่เขามาซอยเฮ็ดปอเปี๊ยะยายแนนก็เลยจะมาตัดแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ห่อช่วยกันเนาะจ้ะเนาะทำแล้วเฮ็ดฟรีซไว้ไว้จะกินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อาจจะก็ก็เก๊กๆมาลกก็เก๊กก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะเสียงมาลองกองแกง คุยไปน้ำเฮ็ดไปน้ำเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเฮาบ่ได้โซนี่เฮฮากันซื่อๆลงไปข้างล่างลูกแม่สิเฮ็ดเวียกอืม ลงไปข้างล่างกูกินแมวอวด <laughs> กล่องซะเนาะ ลูกข่อยก็จะยากลงไปข้างล่างเลย อย่าฝ่าเดี๋ยวข่อยข่อยกินหัวลูกข่อยสักข้าวกัน กินหัวลูกค่ะกินหัวลูกสักข้าวกัน ไอ้ลูกปีนมากวนจ้ะ <laughs> ลูกปีนมากวนจะตัดอ่าจะตัดแผ่นปอเปี๊ยะนะจ๊ะเนาะอ่าแผ่นปอเปี๊ยะที่นี่บ่มีเนาะค่ะเนาะก็ต้องใส่แผ่นตุรกีอันแผ่นอันนี้ตุรกีแทนเนาะจ๊ะเนาะอันไหนที่ทดแทนกันได้แต่ว่าก็โอเคค่ะทอดแล้วก็กรอบเหมือนกันเนาะจ๊ะเนาะคิดซะว่าไส้ในมันจะอร่อยไหมกับพ่อเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> ลุกขึ้นมาอีกแล้ว เลยาลงไปข้างล่างสิลูก คอยด่าลูกแบบนุ่มนวลนะคะเนาะเพราะบ้านข่อยบ่ด่าลูกแห้งนะกูจะกินมึงซะเนาะ บ้านของข่อยเว้าบ่รุนแรงเด้อพี่น้อง อย่าฝ่าเด้อข่อยข่อยกินหัวลูกจะข้าวกัน ถามมันมันแมนว่าพี่น้องมันแมนบ่ได้มาเนี่ย ก็เซ็ตปอเปียะใส่ตู้เย็นไว้แต่กินพี่น้อง ลูกก็ยากพ่อลูกยากลูกยากเต้าอย่าขึ้นมานะกินตับมึงนะเออเนาะ แม่ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลูกก็ยากเนาะจ้ะเนาะ จึงสิละไลสไตล์ของอันก็เอิ้นหยังก็แม่บ้าน Turkey นะจ๊ะเนาะแม่บ้าน Turkey สร้างแนวกินแนวอย่างแนวกินนะจ๊ะเนาะผัวบ่อยู่ค่ะอยู่กับลูกสองคนก็แมวตาเปียกตัวนึงเนาะจ้ะเนาะบัดนี้พี่เขามาเยี่ยมกันเลยเนาะก็สร้างแนวกินค่ะคนไทยพ่อเฮ็ดพ่อกันเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะถ้าบ่แม่นกินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ยายแนนก็มาเฮ็ดเวียกนำให้ยายเซลโซโซเซ โซเลกันไปนำเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วพี่น้องลิ้นพันกันแล้วมาเจอกันจะมีอะไรถ้าไม่กกไม่เก๊กไม่เป๊กไม่กินเนาะพี่น้องเนาะคนไทยเฮาเนาะจ้ะเนาะ ต้อนรับแขกสิมีอหย่างเฮาก็ต้องเอาน้ำมาต้อนรับแขกตัวเนาะ
น้ำแดง
น้ำแดง <laughs> แขกบอกเองนะพี่น้อง มันสิห่อปอเปียะเนาะจ้ะเนาะสิลองมาเบิ่งว่าปอเปียะเวลาอันยายแนนใส่ใส่เนื้อ ใส่เนื้อเฮ็ดใส่กระถั่วงอกใส่เอ่อแครอทเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดปอเปียะไว้แต่อยากไว้แต่กินแก้มเหล้าพุ่นเด้อ <laughs> เพราะว่าคนอื่นบ่กินน้ำก็สิกินแต่เจ้าของเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดปอเปียะไปนำสิมาโซเลเฮฮาไปนำเนาะจ้ะเนาะเซเลโซเลเฮฮาเรื่องอีหยังเนาะโซโซเลเฮฮาเรื่องอ่ามื้อนี้ เอ่อสิมีเรื่องมาเว้าให้ฟังเรื่องที่เอ่อพอดีมีน้อง เอฟ ซี ท่านนึงเนาะจ้ะเนาะท่านก็อยากเอาเรื่องของเขาเป็นวิทยาทานอ่าวิทยาทานสอนท่านต่อไปหรือว่าบางท่านอาจจะเจอหรือบางท่านอาจจะบ่เจอหรือบางท่านอาจจะเอ่อกำลังจะเจอหรือว่าบางท่านที่ที่บ่เจอแล้วเวลาที่จะเจอแล้วจะต้องรับมือแบบใดเนาะจ้ะเนาะการรับมือนี่การเรื่องของเขานี่รุนแรงร้ายแรงบ่ก็บ่ร้ายแรงเอ่อเป็นเรื่องที่เอ่อ ที่ค่อนข้างที่จะให้ซีเรียสบ่ก็บ่ซีเรียสจ้ะมันจะเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนเนาะจ้ะเนาะเรื่องคนสองคนนี่ก็เขาเรียกว่าถ้าจะเว้าดีๆก็คือเรื่องความรักระหว่างคนสองคนนี่แหละจ้ะว่าจะตกลงกันแบบใดหรือว่าจะห้วยลูกนี่เนาะ <laughs> ว่าจะตกลงกันแบบใดหรือว่ามันจะต้องลงเอยกันแบบใดนะจ๊ะเนาะ อ่าเริ่มเรื่องไปก่อนก่อนก่อนเลยจ้ะเนาะเพราะว่าช่วงที่เอ่อพี่เขาผัดเครื่องข่อยก็สิ เอ่อเมาม้อยหอยสังงาบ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 ทาพี่เขาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาสิได้มาห่อนำกันเนาะจ้ะเนาะ
มันร้อนนะ
เออรอให้มันเย็นก่อนสิพี่จะมาลวกมือนู่นนะมันดี <laughs> จ้างแม่ครัวมาได้อพี่น้อง <laughs> บัดนี้พอดีอันน้องคนนั้นเขาก็เลยมาบอกว่าอันพี่นั่นอาจจะเอาเรื่องโน้ไปเป็นวิทยาทานเอ่อสำหรับคนอื่นท่านอื่นก็ได้เขาก็วางสิเนาะจ้ะเนาะเรื่องของเขามีอยู่ว่าเขากับแฟนอ่ะเขาคบกันเอ่อค่อนข้างที่จะ ก็โอเคนะคะช่วงหนึ่งไปแล้วเนาะค่ะช่วงหนึ่งกันแล้วเขาก็จะฮู้ตื้นลึกหนาบางกันพอสมควรจะฮู้นิสัยใจคอกันถามว่ารู้หมดไหมก็ไม่หมดแต่ถามว่าเอ่อสิ่งที่เขารู้จะจริงไหมใช่ไหมก็ไม่ใช่มันอาจจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราสองคนนี่อาจจะบ่ได้เอานิสัยจริงมาเจอมามาเรียนรู้กันหรือมาอยู่นำกันนะจ๊ะเนาะอาจจะเป็นนิสัยบางสิ่งบางช่วงที่เวลาที่เขาเจอกันเขามาคุยกันนะจ๊ะเนาะ มันนี่เขาสองคนเขาคบกันเนี่ยเขาค่อนข้างจะเจอกันแล้วเขามาเห็นกันแล้วเขาผู้ชายได้ไปหาผู้หญิงแล้วผู้หญิงได้มาหาผู้ชายแล้วจังซี่ประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะแล้วเขาก็คุยกันทุกมื้อแชทกันทุกมื้อ อ่าเป็นทำนองที่ว่ายังเป็น boyfriend girlfriend กันเนาะจ๊ะเนาะ แล้วตั้งแต่ก่อนเขา plan ที่จะแต่งงานกันเขา plan ที่จะว่าเออหลังจากที่โควิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแต่งงานกันหรือว่าจะอีหยังกันเนาะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก่อนพี่เขาย่านกล่องเขาจะต้องลบกล่องกล่องเพื่อให้เขาลบมุมเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> เราเลยย่านกล่องเฮ้ย <laughs> สักพักพักเนาะจ๊ะ ย่านกล่องพี่เราย่านกล่องเนาะ ก็เลยต้องปิดกล่องก่อนเนาะจ๊ะเนาะ จังซี่ล่ะค่ะชีวิตคนไทยเนาะจ๊ะเอามาต่อกันค่ะมาต่อกันเอ้ยมันคือเหมือนมืดนะพี่น้องมืดบ่หรือว่าข่อยมืดหรือว่าเจ้ามืดเจ้ามืดบ่พี่น้องเจ้าจะสิมืดเด้ <laughs> เจ้าจะสิมามืดนำข่อยได้อย่าฟ้าแล้วรอสักพัก ต่อเลยเด้พี่น้องมาเข้าเรื่องเขาเล่าเลยบ่คะเนี่ยเรื่องเขาเรื่อง <laughs> เขาเรื่องความรักแล้วเนาะจ๊ะเนาะพอดีน้องคนนั้นเขาคบกันเจอกันมาเจอครอบครัวเจอพ่อแม่พี่น้องเจอญาติพี่น้องเจอพี่ทุกๆคนเจอเพื่อนฝูงร่วมงานของผู้ชายแล้วล่ะจ๊ะเนาะจ๊ะเนาะบัดนี้พอเขาเขา plan ที่จะแต่งงานกันเขา plan หลายๆสิ่งหลายๆอย่างผู้ชายนี่เล่าหรือผู้หญิงเพื่ออยากจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นเพื่อมีอยากอยากจะมีการประเพณีเกิดขึ้นบ่ว่าจะเกิดขึ้นทั้งเมืองทั้งทางประเทศใดก็จริงบ่ว่าทางใดก็ตามหรือสิเป็นทางใดก็ตามก็อยากให้มันเกิดขึ้นโดยการประเพณีการแต่งงานให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนาะจ๊ะเนาะแต่บังเอิญพออยู่ไปอยู่มาช่วงโควิดช่วงโควิดมันระบาดทุกคนเฮ็ดหยังบ่ได้เจอกันไม่ได้หรือว่าจะอะไรกันไม่ได้อย่างในแค่แชทคุยกันในกล่องข้อความหรือว่าจะเป็นข้อความหรือจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างบัดนี้อยู่ไปอยู่มาจากคำพูดของผู้ชายที่เขาเคยคุยที่เขาเคยคุยกับผู้หญิงที่เขา plan จะแต่งงานเราจะต้องมี plan แต่งงานอย่างง้นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่อยู่ดีอยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นก็เลยเปลี่ยนแบบว่าเราจะถ้าเกิดหลังจากที่โควิดหมดไปแล้วเราจะเจอกันแต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้กันก่อนหรือจะมาอยู่กันก่อน เอ่อมาอยู่ด้วยกันก่อนเออเราจะไม่มีการแต่งงานเราจะอยู่กันในทำนองที่ว่าเรารักกันเราอยู่กันยังไงก็ได้ เอ่อคล้ายๆว่าบ่จำเป็นต้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยหากันละมั่งให้เพิ่นค่อยหาฐานให้เพิ่นก่อนจ้ะ เอ่อทำนองที่ว่าเราจะมาอยู่กันก่อนแต่ถ้าเกิดเราอยู่กันแบบคล้ายๆว่าถ้าเราอยู่กันไม่ได้เราจะต้องเลิกกันโดยที่ไม่ต้องไม่มีเอ่อข้อผูกมัดหรือว่าถ้าเกิดเราอยู่กันได้เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละโดยไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้นผู้หญิงก็เลยมาคิดว่า จะฟ้าด้วยค่ะแดดมันส่อง บัดนี้ผู้หญิงก็เลยมาคิดว่าถ้าเกิดผู้ชายพูดแบบนี้นะมันจะแฟร์สำหรับผู้หญิงบ่เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราคบกับใครสักคนเราก็อยากได้จุดจุดจบของชีวิตจุดเอ่อบั้นปลายของชีวิตหรือว่าจุดหมายของชีวิตโดยการเอ่อการจดทะเบียนหรือการแต่งงานหรือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นข้อสรุปของความรักประมาณนี้นะจะเป็นบทสรุปของความรักเวลาที่เรารักกันรักใครสักคนใช้ชีวิตกับใครสักคนที่เราเรียนรู้กันเราอยากจะมีบทสรุปด้วยการ ลงเอยด้วยการแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็อยากจะมีบทสรุปผู้หญิงคนนั้นก็เลยมาคิดบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมันแฟร์กับผู้หญิงไหมสิ่งที่เขาเขาพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยเขายังมีรักให้เราอยู่ไหมหรือว่าเขาจะหมดรักกับเราแล้วหรือว่าเขาอะไรยังไงมื้อนี้ยายแนนก็สิมีเอ่อมีข้อคิดให้สองแบบมีมีข้อคิดให้สองแบบแบบไหนแบบที่แรกก็คือ เอ่อพอดียายแนนก็รับเรื่องน้องคนนี้มาช่วงหนึ่งคือน้องคนนี้อ่ะแฟนเขาค่อนข้างที่จะอายุน้องยังหน่อยแล้วเขาทำงานที่ดีเป็นนักเอ่อนักออกแบบดีไซเนอร์ของ building ของอาคารได้หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเป็นงานที่มั่นคงแล้วดีแล้วเงินที่ดีเนาะจ้ะเนาะแล้วผู้ชายคนนี้น่ะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าหยังก็เป็นคนที่หัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวในช่วงที่โควิดเนี่ย เขาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากกว่าผู้หญิงจริงอยู่การคุยกับผู้หญิงแค่ทางแค่แชททางแค่เปิดกล้องคุยแต่ละเขาบ่ได้มากินข้าวร่วมผ้าเขาบ่ได้มานั่งศึกษาเขาบ่ได้มานั่งจิบชาเขาบ่ได้มานั่งร่วมกันมันก็เลยเฮ็ดให้ทำนองที่ว่าเขา ใกล้ครอบครัวมากกว่าผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ทางครอบครัวเขาอาจจะคุยทำนองที่ว่าการแต่งงานไม่ต้องเร่งรีบเร่งรีบก็ได้ลูกช้าๆก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ใช่หรือว่าถึงเวลาเวลาแล้วไม่จำเป็นต้องเร่งรีบให้รอสักนิดนึงครอบครัวเขาอาจจะพูดไปประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยน้องกับน้องคนนั้นก็เลยมาถามยายแนนว่ายายแนนว่าเขาอ่ะ เขาซิกแซกกับเราไหมหรือเขามีคนใหม่หรือว่าเขาเปลี่ยนใจหรือว่าใจเขาแปรเปลี่ยนไปน้องคนนั้นก็เลยมาถาม บัดนี้ยายแนนก็เลยอยากจะบอกเขาว่าเขาอาจจะไม่แปรเปลี่ยนความรักเขาเหมือนเดิมแต่ว่าเขาแค่คิดว่า ถ้าผู้ชายคนนี้เป็นค่อนข้างอารมณ์ที่ร้อนต้องขอโทษยายแนนบ่ได้บอก ท่านเพราะว่าที่ยายแนนฮู้เรื่องของผู้ชายคนนี้บ่แม่นว่ายายแนนไปคบเขายายแนนไปเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองบ่แม่นจ้ะเพราะว่าน้องคนนี้ค่อนข้างจะบอกว่าผู้ชายคนนี้นิสัยอย่างนั้นอย่างนี้นะ ก่อนที่ยายแนนจะสรุปแต่ใครสักคนหรือว่าคู่คู่ใดคู่หนึ่งหรือว่า ใครสักคนเนี่ยบ่แม่นว่ายายแนนต้องไปเอาตัวเข้าไปแลกค่ะ ไปเรียนรู้ด้วยตัวของฉันเอง ศึกษาแล้วก็ใช้คำคุย <laughs> พร้อมกับเปิดกล้องบ่แม่นจ้ะท่านกูรูผู้รู้อย่างยายแนนยายแนนกับบ่ได้รู้ยายแนนก็ฟังจากเขาบทสรุปของยายแนนจะต้องขึ้นจากคำพูดของ ท่านใดท่านหนึ่งที่พูดออกมาแล้วยายแนนบ่ได้ว่าบทสรุปที่เขาพูดออกมาแล้วมันจะต้องเป็นจริงหรือว่า หรือว่ายังไงไม่ใช่แต่ยายแนนอยากจะให้ข้อคิดแบบกว้างๆยายแนนบ่ได้มาฟิกเลยว่าเขาพูดอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในบางครั้งบางทีบางท่านเขาอาจจะพูดไม่หมดด้วยอุปนิสัยของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่จ้ะค่อยๆพักยกน้ำสักข้าวก่อนคอแห้ง เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ เอ่อเท่าที่ยายแนนฟังเขาหรือว่าบทสรุปกับเขาเนี่ยยายแนนก็บ่ได้สรุปว่าผู้ชายบ่ดีหรือผู้ชายมีใจหรือว่าอิหยังก็ตามแต่ยายแนนอยากจะบอกแต่แค่ว่ามันอาจจะเป็นทำนองที่ว่าเอ่อครอบครัวของเขาอาจจะให้แนะนำเอ่อเพราะอารมณ์ร้อนของลูกเพราะอารมณ์ร้อนของลูกเขากลัวผู้หญิงที่อยู่ไม่ได้แล้วถ้าเกิดการมาถึงประเทศนี้พอจดทะเบียนเสร็จปุ๊บในวันหนึ่งถ้าเกิดผู้หญิงต่างชาติบ่พอใจแล้วก็หนีไปซื่อๆผู้ชายคนนี้ต้องนอนกอดทะเบียนแล้วแต่งกับใครคนอื่นก็ไม่ได้ แล้วคล้ายๆว่าถ้าค่อนข้างที่จะไปฟ้องโมฆะหรือว่าหาตัวตนผู้หญิงบ่เจอเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานานเนาะจ้ะเนาะผู้ชายคนนี้เขาก็เลยบอกทำนองที่ว่าแบบ <coughs> แล้วถ้าเกิดเรามาอยู่ด้วยกันถ้าเกิดมันใช่เราก็จะแต่งถ้าเกิดมันไม่ใช่เราก็จะไม่แต่งผู้หญิงคนนี้ก็เลยมาคิดว่าน้องคนนี้ก็เลยมาคิดว่า แล้วกูจะต้องไปเสี่ยงไหมกูจะต้องมามาลองดูไหมจะต้องมาเสี่ยงว่าเออใช่หรือไม่ใช่แล้วการการเสี่ยงการลองใจใครสักคนมันบ่ได้ลองด้วยการร่างกายไปลองมันลองด้วยจิตใจ ใจแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็มีความรักซึ่งกันและกันน้องคนนี้ก็เลยกลัวเสียความรู้สึกกลัวเสียความรักที่ให้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายแนนก็เลยอยากจะมาบอกว่าที่จริงแล้วเขาก็มีความรักซึ่งกันและกันผู้ชายคนหนึ่งยังมีความรักหาผู้หญิงเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะแต่ว่าเขาอาจจะใส่คำพูดที่บ่ถูกบ่แม่นว่าผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงคนใหม่บ่แม่นว่าผู้ชายคนนี้ที่จะบ่อยากจะคบหรือว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าผู้ชายคนนี้ที่จะคบผู้หญิงคนนี้โดยที่บ่มีจุดหมายไม่ใช่ค่ะเขาก็ยังมีความรักเหมือนเดิมแต่แค่เขาใช้คำพูดไม่เป็นเท่านั้นว่าเราจะต้องพูดยังไง ถ้าเกิดถ้าเกิดคำพูดจริงๆที่เขาจะใช้เขาอาจจะใช้ใช้ทำนองที่ว่าเรามาลองอยู่กันก่อนนะถ้าในวันที่ใช่ถ้าเราอยู่ด้วยกันได้โดยที่ไม่มีปัญหา อาจจะใช้เวลาไม่นานเราผ่านหนึ่งเดือนไปแล้วสองเดือนไปแล้วเอาแค่นี้ก็พอถ้าเกิดเราผ่านไปได้เรารับนิสัยซึ่งกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างกันได้เราก็จะจดทะเบียน บัดนี้ผู้ชายคนนี้อาจจะใส่คำพูดบ่ถือน้องคนนี้ก็เราก็เลยแบบเราก็เลยพะวงเราก็เลยส่งข้อความมาถามยายแนนว่าพี่แนนพี่แนนว่าอันหนูสิต้องคบต่อไปบ่หรือว่าสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าหนูคุยนานแล้วนะหนูก็ฮักเขานะหนูก็แบบมีเขาผู้เดียวนะปัดทุกคนบล็อกทุกคนเขาเที่ยวไปประกาศบอกเพื่อนทุกคนว่าจะแต่งงานกันจังซั่นจังซี่มันเฮ็ดให้หนูแบบ คิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่เอ่อเขาเป็นคนเดียวในใจหนูหนูก็เป็นคนเดียวในใจเขาแต่มื้อนี้เขามาพูดจังซี่แล้วพี่แนนสิให้หนูคิดจังใดน้องก็มาปรึกษายายแนนยายแนนก็เลยจะจะบอกว่าที่จริงแล้วชีวิตคู่หรือว่าชีวิตรักหรือว่าคู่รักนะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงรู้ระหว่างเรื่องของคุณระหว่างคุณสองคนได้คุณสองคนเท่านั้นที่จะบทสรุปได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดยายแนนว่าอย่าไปอยู่กับเขาเขาไม่ดีเลิกเขาไปเลยอย่าไปเอาเขาเลยมันก็บ่แม่นถ้าเกิดใจเจ้ายังฮักเขาจะว่าโอ้พี่แนนหนูก็ถิ่มเขาบ่ได้ค่ะหนูก็ฟังพี่อยู่แต่ว่าหนูถิ่มเขาบ่ได้ก็แม่นบ่ค่ะพี่น้องมันก็ต้องขึ้นอยู่กับใจหมู่เจ้าว่าเจ้าคิดจังไดถ้าเกิดเจ้ายังรักยังเลือกเขาอยู่เจ้าก็ต้องเป็นผู้สรุปเป็นผู้บทสรุปแห่งความรักเป็นบทสรุปแห่งจิตใจเจ้าเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ความรักมีทั้งมีความมีทั้งมีมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีความปวดร้าวมีความเอ่อมีความเบิกบานมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ว่าแต่ละช่วงแต่ละเวลาที่ท่านสัมผัสนั้นมันจะมันจะบ่แม่นเวลาเดียวกันค่ะบ่แม่นว่าความทุกข์มาความสุขมาพร้อมความทุกข์ความทุกข์มาปนกับความเอ่อสุขมันก็บ่แม่นมันจะเป็นช่วงนึงบางครั้งก็สุขนะบางครั้งก็ทุกข์นะบางครั้งก็คิดมากนะบางครั้งก็ห่วงนะบางครั้งก็หึงนะมันจะมีหลายๆความเอ่อความรู้สึกที่ที่เกิดขึ้นจากความรักเนาะจ๊ะเนาะยายแนนก็บ่แม่นคนที่แบบกูรูผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ว่ายายแนนอยากจะคิดว่าอ่าจากที่ยายแนนฟังหรือจากที่ยายแนนเห็นจากที่ยายแนนสัมผัสที่ยายแนนอยู่เมืองนี่น่ะยายแนนก็เห็นหลายๆคนความรักก็ทำให้ทุกข์ความรักก็ทำให้สุขบางครั้งความรักก็ทำให้ยิ้มบางครั้งก็ความรักก็ทำให้ร้องไห้รักไหมแต่ทำไมต้องร้องไห้รักไหมแต่ทำไมถึงทุกข์ก็บ่รู้เหมือนกันเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าถ้าคนใดคนหนึ่งเขาไม่เปิดใจพูดความจริงจากใจเขาให้เราฟังเราก็ไม่สามารถยังรู้ได้ว่าอะไรที่ทำความรักที่เธอได้มาจากผู้ชายคนหนึ่งแล้วทำให้เธอทุกข์อะไรความรักจากผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้มาให้เธอแล้วเธอมีความสุขมากมายกับคนอื่นมีความสุขแต่ทำไมบางคนมีความทุกข์แต่ทำไมบางคนมีความห่วงแต่ทำไมมีบางคนมีความหึงมีความหวงเว้าไปสายใหญ่ห้างพี่น้องข้อยก็ใส่เขาห่อปอเปียได้ข้อยก็มาเสวนาเม้าม้อยหอยสังเขาก็ใส่เขาเนาะพี่น้องข้อยก็ให้พี่เขามาซอยเด้แต่ว่าเว้าเว้าไปก็เว้านัวหัวม่วนกันไปนะพี่น้องอย่าไปซีเรียสเรื่องมันอย่าไปซีเรียสคำพูดที่ยายแนนเว้าอย่าสิไปเก็บไปให้เป็นให้มันเป็นอ่าศัตรูคิดสิ่งใดอันใดที่มันฟังแล้วลื่นหูก็ฟังอันใดที่มันฟังแล้วแบบขัดหูท่านท่านก็ปล่อยผ่านไป อย่าเก็บไปใส่ใจ อันไหนที่มันฟังแล้วท่านใช้ประโยชน์ได้ท่านก็เก็บไปใช้อันไหนที่ฟังแล้วใช้ประโยชน์บ่ได้ท่านก็กดผ่านยายแนนไปนะแต่เจ้าบ่ต้องมากดไลค์ตีลังกาดอกเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ขอขอบคุณก่อนที่ท่านจะกดไลค์ตีลังกา ท่านก็ต้องเบิ่งคลิปยายแนนยายแนนฮู้ยายแนนฮู้เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าบ่กดไลค์ตีลังกาเจ้าสิมาฮู้เรื่องได้จังไดว่ายายแนนเว้าเรื่องอีหยังแม่นบ่จ้ะเนาะอาจจะแทงใจดำท่านก็ได้ เพราะถ้าเกิดบ่แทงแทงใจดำใจดำท่าน ท่านก็สิกดไลค์ตีลังกาบ่ถืกเพราะท่านจะบ่ฮู้ว่ายายแนนเว้าเรื่องอีหยังอย่านะ ฉันรู้นะ I know yourself แม่นบ่พี่น้อง เขาก็แต่งตัวอย่างบักงามเนาะค่ะเขาก็มาใส่พี่น้องใส่พี่ก็ฮอปอเปียะนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้เว้านิดๆหน่อยๆเว้าโน้หัวม่วนเว้ามาทักทาย เอฟ ซี ซื่อๆเว้าให้มาหา เอฟ ซี เจ้าอย่ามาลืมข่อยเด้เจ้าอย่าถิ่มข่อยเด้เจ้าอย่าทิ้งทิ้งข่อยกลางอากาศ เจ้าได้มาสมัคร เจ้าได้มาติดตามข่อยแล้วจะต้องติดตามข่อยเลยต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านที่ติดตามยายแนนทุกท่านที่คอมเมนต์ทุกท่านที่ส่งกำลังใจทุกท่านที่ส่งความห่วงใยทุกท่านที่ให้ความรัก ความห่วงใยยายแนนที่สิ่งปรารถนาดีก็ขอให้พรทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ความห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไปหาตัวท่านเช่นกันร้อยเท่านะจ๊ะเนาะก็ขอให้ท่าน ให้ เอฟ ซี ทุกท่านหรือว่าให้ทุกๆท่าน หรือว่าผู้ใดที่เขามาส่องเอ่อด้วยจิตจำนงอยากจะส่องหรือว่าบ่อยากจะส่องหรือว่ายังกะสร้างก็ขอให้ท่านที่แวะเขามาเขามาชมหรือเขามาเบิงขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขอให้ท่านประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดนะจ๊ะเนาะเรื่องนี้นิดๆหน่อยๆพ่อหอมปากหอมคอข่อยมาใส่ข้าวหอ ปอเปียะสนุกสนานในวัน <laughs> ในวันธรรมดาของยายแนนนะจ๊ะเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้สนุกสนานนิดๆหน่อยๆก็เจอกันคลิปหน้าขอให้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะฝากในเด้อจ้ะถ้าท่านทอดชอบคลิปนี้คลิปนี้ท่านก็กดไลค์กด Subscribe ให้ยายแนนในเด้อจ้ะเนาะเบิ่งโฆษณาให้ข่อยแน่ ค่าอินเทอร์เน็ตข่อยบ่ได้หลายดอก เดือนหนึงข่อยได้แปดยีราแปดห้าสี่สิบเดือนหนึงข่อยได้สี่สิบบาท อย่าอิจฉาข่อยเถาะพี่น้องบอกอินเทอร์เน็ตข่อยจ่ายร้อยห้าสิบ <laughs> โอเคนะจ๊ะเนาะ เสวนงเสวนายืดยาวไปนะจ๊ะเนาะโอเค take care ทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายสวัสดีจ้า